กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ปลายหมู่บ้านใกล้ชายป่า หญิงชราผู้ยากไร้คนหนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพังกับแมวสีเทาตัวหนึ่ง ชื่อของมันคือ เจ้ามูแมวตัวผอมจนเห็นซี่โครง ขนแห้งหยาบ กินเถิดกินเถิด เจ้าอาจไม่ได้อิ่มมาก แต่ข้าก็ให้ได้เท่านี้จริงๆ เจ้ามูมองข้าวอย่างชั่งใจ ก่อนจะกินเงียบๆ โดยไม่ออกเสียง ทุกวันมันเฝ้าบ้าน มองดูนก ฟังเสียงลม ชีวิตแบบนี้จะต้องดำเนินไปอีกนานเท่าไหร่ วันหนึ่ง เจ้าเบิ้ม แมวอ้วนเดินผ่านรูปร่างอวบแน่น ขนมันเงา เจ้ามูถามมันว่า ทำไมดูแข็งแรงจัง เจ้าได้กินอะไรมาอย่างนั้นหรือ เจ้าเบิ้มยิ้ม ยืดตัวท่าภูมิใจ ข้าไปที่ร้านอาหารทุกวันที่นั่นมีอาหารมากมาย เจ้ามูนึกถึงกลิ่นไก่ย่าง หนังกรอบๆที่อยากกิน มันอยากลองกินบ้าง พร้อมน้ำลายไหล เจ้าคิดจะไปที่ร้านหรือหญิงชราถามอย่างปราณี พร้อมบอกว่า ของที่ไม่ได้มาด้วยความซื่อสัตย์มักแลกมาด้วยบาดแผล ลึกลงไปในแววตาของเจ้ามูคือความอยากลิ้มลองสิ่งที่เจ้าเบิ้มแมวอ้วนเล่าให้ฟัง รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆส่องลอดช่องไม้เข้ามาในบ้าน เจ้ามูมันเดินเงียบๆออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมอง เป้าหมายคือมุ่งหน้าไปยังร้านอาหารในเมือง ถึงหน้าประตูกลิ่นเนื้ออบโชยออกมาราวกับล่อให้มันก้าวเข้าไป เจ้ามูมองจานไก่บนโต๊ะที่เพิ่งถูกวางไว้ใหม่ๆ มันค่อยๆ เอื้อมตะปบไก่ ขอแค่ชิ้นเดียวแล้วข้าจะกลับทันที ทันทีที่กรงเล็บแตะเนื้อไก่ มันรีบคาบไว้ ทันใดมีเสียงตะโกนดัง พ่อครัวชี้ไม้หยุดนะ เจ้าแมวขโมย เจ้ามูวิ่งหนีพร้อม ชายร่างใหญ่คว้าไม้ขึ้นมาแล้ววิ่งตาม เสียงฟาดดังขึ้น เจ้ามูร้องด้วยความเจ็บปวด เจ้ามูทิ้งไก่วิ่งหนีหัวซุกหัวซุน มันไม่ได้หันหลังกลับไปมองอีกเลย เจ้ามูกลับถึงบ้าน ขนฟูยุ่ง หญิงชราหันมาทันที เมื่อเห็นมันกลับมา เธอไม่พูดอะไรยื่นมือออกไปอย่างเงียบๆ เจ้ามูคลานเข้าอ้อมแขนหญิงชรา น้ำตาคลอ เจ็บมากไหมลูก หญิงชราลูบแผ่วเบา ลูบแผ่นหลังที่บวมแดงของมัน เจ้ามูน้ำตาคลอ มันไม่ได้ร้องไม่ได้คำราม หญิงชราเอ่ยอย่างอ่อนโยน ของที่ได้มาโดยไม่สุจริตไม่เคยหลุดพ้นเงาของความทุกข์ เจ้ามูพยักหน้าเบาๆ เจ้าได้รู้แล้วใช่ไหม เจ้ามูขดตัวอยู่ข้างหญิงชรา มันรับรู้ถึงความอบอุ่นที่เคยมองข้าม เจ้ามูหลับข้างหญิงชรา ตั้งแต่นั้นมามันไม่เคยออกจากบ้านเพื่อไล่ตามความอยากอีกเลย ภาพย้อนอดีตหวนกลับมา เจ้ามูยิ้มขณะคิดถึงหญิงชราให้อาหาร เจ้ามูคิดว่าเรามีใจที่รู้จักพอหรือเปล่า ความพอเพียงคือ บทเรียนของเจ้ามูซึ่งเป็นบทเรียนของหัวใจที่เคยหลงทาง